เดี๋ยววันนี้เราจะมาทอดอ่าปลาช่อนทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกับข้าวเหนียวกัน เรา
เป็นปลาช่อนทะเลตากแห้ง
เป็นปลาช่อนทะเลตากแห้งทอดในหม้อไร้น้ำมันค่ะ แล้วก็ทอดไฟอ่อนๆนี่ แล้วก็มาทอดปลาทูหวานต่อค่ะ นี่คือปลาทูหวานนะคะ เดี๋ยวไปกินกับข้าวเหนียวกัน ใส่ไปเลย แล้วเราก็มาทอดแหนมค่ะ อันนี้คือแหนมนะคะ แหนมซี่โครงหมูอ่อนค่ะนี่ค่ะ แหนมซี่โครงหมูอ่อน อันนี้แบบเปรี้ยวค่ะ เราซื้อมาแบบเปรี้ยว น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวเหนียวกันนะคะเอใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะปลาช่อนทะเลของเราก็สุกแล้วค่ะ โอ้ ปลาทูหวานของเราก็เสร็จแล้วค่ะ สุกแล้วนี่ ปลาทูหวาน ดูสิ โอ้ยนี่ จ้า แหนมซี่โครงหมูของเราซี่โครงหมูอ่อน อร่อยมาก เปรี้ยว คือปลาทูหวานนะคะนี่ปลาทูหวาน อร่อยมาก ช่อนทะเลค่ะ ทอดกรอบ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆทุกคนพบปานิกับลูกชายช่อง ม๊า พา Eats นะคะ วันนี้ ไม่มีอะไรมากมายจะชวนเพื่อนมากิน ข้าว กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วก็มีปลา อันนี้ปลาปลาช่อน
วันนี้วันนี้เราไปซื้อของมาเอามาเวฟกินกับข้าวเหนียว
อืมอืม ใช่ใช่ปลาช่อนทะเล
ก็มีปลาช่อนทะเลอันนี้ก็น่าจะออกเค็มๆออกเค็มๆอันนี้
อ่า เออเออคืนนี้นี่เคยเห็นตามร้านส้มตำที่เขาขายกันอยู่
อันนี้เป็นไปถามแม่ค้าเขาแล้ว
ปลา ปลาทู
เราเราก็สงสัยมาตั้งนานว่าไอ้ปลาอย่างเงี้ยหวานๆนี่มันคือปลาอะไร
อืม อืม
มันคือปลาทูนะคุณผู้ชม
ปลาปลาทูหวาน
ถามเขาแล้วคือปลาทูปลาทูทะเลนี่แหละที่แล้วเขาน่าจะตัวเล็กเนาะแล้วเขามาทำหวาน
อืมแกแกว่าปลาทูหวานอ่า
อืมส่วนอันนี้โอ้โหไฮไลท์เด็ดมาก
แซ่บมาก
ซี่โครงกระดูกหมูอ่อนอะกระดูกหมูอ่อนเอามาทำเป็นแหนม
เขาเรียก อ่าใช่แหนมแหนม
เป็นแหนมกระดูกหมูอ่อนน่ากินมากมันจะออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว อันนี้ อันนี้เปรี้ยวอร่อยมาก
อืม อันนี้ก็มาเวฟหม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันกัน
กินกันง่ายๆแล้วก็มากินกับข้าวเหนียววันนี้
อ้าว อืมวันนี้กินข้าวเหนียว
อืม
วันนี้กินข้าวเหนียวกันชวนเพื่อนมากินด้วยกันค่ะ ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกค่ะ มากินกันค่ะ
กินกันครับอืมวันนี้เมนูง่ายๆบ้างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรยากวุ่นวายเนาะ
วันนี้ข้าวเหนียว <laughs> วันนี้ง่ายๆข้าวเหนียวค่ะ
โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเลย
ข้าวเหนียว ร้อน
ขอกระดาษหน่อย
ต้องแตกอย่างนี้ปั้นนี่นี่
ขอกระดาษหน่อย
นี่
นี่มากินข้าวเหนียวมากินข้าวเหนียวด้วยกันคุณผู้ชม
ต้องปั้น ต้องปั้น
นี่โอ้ร้อน
<laughs> ร้อนมือ นึ่งมาใหม่อะซื้อมาแล้วก็มานึ่งใหม่
อืม ยังไม่ได้ลองเลย
อืม
เว็บมาแต่ละอันยังไม่ได้ลอง
แต่ลองลองแต่อันนี้เปรี้ยวอร่อย
นี่อ่ะแบ่งคนละครึ่ง
อืมครับ
อันนี้เป็นปลาช่อนทะเล
อืม เมื่อก่อนนี่แม่ชอบซื้อที่ร้านส้มตำที่เขาเข็นขายเขาจะมีอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เค็มนิดๆคุณผู้ชม
อืม ก็ไม่รู้จักว่าเขาเรียกปลาอะไร
อืม เราไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรก็ถามแม่ค้าเขาเลยว่ามันคือปลาอะไรอยากรู้
อืม กรอบอร่อย
อืม ส่วนเนี้ย เคยกินหลายครั้งบางร้านก็หวานบางร้านก็ไม่หวานนะอันนี้
อืม
ไปลองซื้อเองไม่รู้ว่าร้านนี้จะหวานหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อน
ลองเลย
บางร้านเขาบอกหวานอ่ะแต่กินแล้วมันเค็ม
อืมอืม
ดูร้านนี้มันหวานไหม
ลองหวานหน่อยอร่อย
อืม
แม่แม่แม่ชิมไปนิดนึงไหมว่ามันหวานอ่ะอืม
อืมร้านนี้หวาน อร่อย ร้านไม่กินร้านไหนไม่รู้ซื้อมาแล้วมันเค็มเนาะ
นี่ปลานี่อร่อยมาก ชอบกินมากนี่กินกับข้าวเหนียวอร่อย
อืม อร่อยคุณผู้ชมมันชอบมากเลย เราก็เรียกอะไรปลาแดงไปเลย
อืม
มันจะมีปลาอันนึงเนื้อมันแดงๆ ใช่ไหมเราเรียกปลาแดงปลาแดงเนื้ออาจจะมันหวานนะใช่ไหม
ริวกิวเหรอก็ไม่รู้สิ
อืมอร่อย เนื้ออร่อยชอบ
แข็งไหม
ไม่แข็ง
อือหือนี่แหนมหมู
หวานอร่อย
แหนมกระดูกหมูอ่อน
อันนี้เขาใช้มือจกข้าวเหนียวกิน
อือหือ อร่อยมาก ออกเปรี้ยวอร่อยหอมมาก
อืม
อืม
หอมเนี่ยยังตอนนี้ยังได้กลิ่นหอมเลย
นี่ปั้นข้าวเหนียว
อืม กระดูกหมูอ่อนออกเปรี้ยวเป็นแหนม
อร่อยมาก
อืมออกเปรี้ยวๆคุณผู้ชม เหมือนเขาไปหมัก ไปหมักกระเทียมไปหมักอะไรเนาะใช่ไหม
กระเทียมพวกข้าวอ่ะ แต่
มันก็จะออกรสเปรี้ยว
แต่เพราะว่าเห็นอยู่ในนั้นนะ <laughs> ไม่รู้จักเรียกแต่ปลาแดงอย่างเดียว
ๆอืมอร่อย ร้านนี้อร่อยหวาน
รู้ซึ่งจะรู้ว่าคือปลาทู
ก็คือปลาทู
อืม
<laughs> น่าเป็นปลาทูตัวเล็กกับไซส์เล็กอะเขาคัดออกมาใช่ไหมเอาแบบขายขายเป็นตัวไม่ได้อะ
อือหือ อืมอันนี้หวานจริงอร่อยอืมถ้าเค็มไม่อร่อยอ่ะ
เนอะหวานอร่อย บางร้านเอามามันเค็มอ่ะมันไม่หวาน
อืม ต้นหอม
อืม อร่อยมาก แหนมหมูอร่อยมาก
เปรี้ยวอร่อย
อืม
อืม มากินกับต้นหอมจะอร่อยมาก
เนาะ
อืม ข้าวเหนียวหมี่อ่ะ
อืมชอบ ชอบแหนมหมูอร่อย
อืม
มีสามแบบเลยวันนี้
ง่ายๆ ต้องอะไรมากมาย
อืมมีผักชีไอ้แหนมหมูน่าจะเข้ากันนะ อืม หอม อืม วันนี้ไม่ต้องยุ่งยากยุ่งเหนื่อยอะไรคุณผู้ชม แต่อร่อย
ต้นหอมฉุน
อืม อืมปลาอร่อยปลาหวาน อ๋อ
ไม่กล้าเอาออกไม่กลัวแอร์เป่าเย็นหมด
อืมอืมกินไม่ทัน
อันนี้ตอนเวฟตอนร้อนๆนะไม่แข็งนะพอเย็นนะแข็ง
แต่ก็ยังถือว่าไม่ค่อยแข็งนะเพราะว่า พวกเนี้ยเวฟไฟแรงไม่ได้
อร่อยจัง
จะไหม้ด้วยแล้วก็เวลาเจอเย็นมันจะแข็ง
อร่อยมาก
นี่ก็เคี้ยวเพลินมากเลยไอ้ปลาปลาช่อนทะเลเนี่ย
อืม มัน เค็มนิดๆอร่อยนะ
อืม
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย
อืม
ต้นหอมฉุนขึ้นจมูก
ก็น่าไปซื้อ ปลาที่อะไรที่ไม่รู้จักไปถ่ายมันคือปลาอะไร เคยเห็นเคยกินอย่างเดียวไม่เคยถามว่าปลาอะไร
อืม
แต่แปลกมากนะคุณผู้ชมเนี่ย มันมันมีก้างแต่มันกินได้หมดเลยนะ
อืม อืม นี่ต้นผักชีก็อร่อย
อันนี้เขาน่าจะไปผ่านกระบวนการทำให้มันหวานนะเพราะว่าปกติปลาในทะเลน่าจะเค็มหมดเนาะ
อืม
อืม กินได้ทั้งตัวเลย
หางยังเคี้ยวได้แล้วคนฟันดี
อืม
เก่งมาก
ขอสอง
<laughs> มันกรอบอะ
อืม แหนมหมูอร่อยจัง
กรอบมาก
อร่อยไหม อร่อยทั้งสามอย่างนะวันนี้
อร่อย แหนมหมูก็อร่อยมาก ชอบเปรี้ยวๆอ่ะ
มัน รสชาติกำลังโอเคเนาะ
อืม
มันเป็นกระดูกอ่อนด้วย
อืม
เนาะ
หอม
นะ
มีกระดูกหมูอ่อน
อร่อยอร่อย
อืม
เพลินอ่ะคุณผู้ชม กินเพลินเคี้ยวเพลินอ่ะ อืมกินได้กับข้าวเหนียวร้อนๆอืม อร่อยจริงๆที่จริงอันเนี้ยเอาไปแกล้มกับส้มตำน่าจะอร่อยนะ
ก็ก็น้ำส้มตำเขาขายไม่ชอบซื้อกินไง
ใช่ไหม อืม
กินกับข้าวเหนียว
เค็มๆเออมัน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 อร่อยข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย
น้ำเขียว
อืม ทอดยังไม่หมดนะคุณผู้ชมยังเหลืออีกหลายอย่าง เหลืออีกหลายตัวเนาะ อืม
<coughs> ทอดอย่างละหน่อย
เยอะๆเลยนะ
อร่อยมากแซ่บอืม
เนาะ
อร่อยจริงๆยิ่งเนี่ยยิ่งอร่อยนี่อร่อยทุกอย่างแต่อร่อยคนละแบบนี่กรอบมากชอบเนี่ยชอบกินก่อนนี่ชอบกินมากชอบซื้อ
อืม อันนี้เค็มเปรี้ยวหวาน
อันนี้ก็อร่อย หวานเอออันนี้หวานนะ
<laughs> เค็มเปรี้ยวหวาน
ตอนนั้นป้าซื้อมาเค็มเนาะ
เออใช่ใช่
อืม
แล้วแต่ร้าน
วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆเอาไว้กันเจอกันคลิปใหม่นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ